กลับเข้าสู่รายการ Sci Fighting with สู้วิทย์ในช่วงที่สองนะครับ ช่วงนี้จะเป็นการท้าทายความสามารถของน้องๆไหวพริบปฏิภาณที่เกิดขึ้นนะครับ ว่าเขาจะสามารถทำตามโจทย์ที่เราได้กำหนดไว้ได้หรือไม่นะครับ กับช่วงมินิเกม และมินิเกมในวันนี้ที่ท้าทายน้องๆ มีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ครับ ด้านหน้าเลยนะฮะ เห็นอะไรบ้างครับตอนนี้
มีทิชชู่
มีทู่
ทิชชู่
กรรไกรครับ
กรรไกรกับ
หลอด
หลอด อันนี้เป็นคู่ด้วยกันนะฮะกรรไกรกับหลอด และนี่คือ
ดินน้ำมันครับ
ดินน้ำมัน
ดินน้ำมันครับอ่ะมีสามอย่างนะครับสามอย่างนี้จะนำมาทำการท้าทายน้องๆ สตรีวิทยาสามนะครับ ด้วยโจทย์นี้ครับเชิญ
มาแล้วครับมินิเกมของเราในวันนี้จะมีอะไรมาให้น้องๆปวดหัวกันอีกบ้างมาดูกันครับ และนี่ก็คือไข่ไก่ดิบจำนวนทั้งสิ้นสิบฟองด้วยกันไข่ไก่นี้จะเกี่ยวข้องกับอุปกรณ์อย่างไรมาดูกันเลยครับ
นี่เป็นไข่ดิบครับ
เพราะว่า
มันเหมือนกับ
เขย่าแล้วรู้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
มันมีการเคลื่อนไหวอยู่ข้างใน
ครับ
นะฮะไข่ดิบไข่ดิบเหล่านี้จะเอามาทำการทดลองครับเกมนี้ มีชื่อว่า ตั้งไข่ครับ
เอาละครับมินิเกมกับการตั้งไข่ในวันนี้นั้นมีกติกาอยู่ว่าน้องๆจะต้องทำการตั้งไข่ขึ้นไปในแนวตั้งโดยการตั้งนั้นจะต้องตั้งฟองต่อฟองซึ่งจะวางไข่ในแนวนอนหรือว่าแนวตั้งก็ได้ซึ่งน้องๆนั้นสามารถเลือกอุปกรณ์ที่ช่วยในการตั้งไข่โดยอุปกรณ์ที่เลือกมานั้นจะมีผลต่อคะแนนดังนี้ครับ ถ้าเลือกทิชชู่ห้าแผ่นจะได้รับไข่ไก่ห้าฟองมีค่าฟองละหกคะแนนรวมเป็นสามสิบคะแนนเต็มหลอดดูดกับกรรไกรจะได้รับไข่หกฟองมีค่าฟองละห้าคะแนนรวมเป็นสามสิบคะแนนเช่นกันหากเลือกดินน้ำมันหนึ่งก้อนจะได้รับไข่สิบฟองมีค่าฟองละสองคะแนนซึ่งมีคะแนนเต็มเพียงยี่สิบคะแนนเท่านั้นโดยการตั้งไข่นั้นจะต้องอยู่นิ่งได้เกินสิบวินาทีขึ้นไปถึงจะได้รับคะแนนนั่นเองครับ
ทิชชู่จะเอาไว้ทำอะไรฮะ
น่าจะห่อครับแบบตั้งขึ้นไปน่าจะได้แต่ว่ามันอ่อนเหลือเกิน
อ่อน
อ่อนเหลือเกิน ร้อนแล้วครับ
มันเป็นไปได้มากกว่าครับ
หลอด
เป็นไปได้มากกว่า
ครับ
แล้วการจะซ้อนๆกันจะทำไงอ่ะ
ตัดหลอดเป็นท่อนเล็กๆครับ
ตัดหลอดเป็นท่อนเล็กๆเหมือนเอาหลอดเป็นตัวคั่น
ครับผม ครับ
ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆน่าจะเป็นไปได้
ครับ
แล้ว ดินน้ำมันง่ายกว่าไหม
มันง่ายครับแต่ว่าอืมได้คะแนนน้อยครับ
คะแนนน้อยครับ
โอ้โห ง่ายเลยได้คะแนนน้อย
แหมพูดมาแบบนี้ก็ไม่ต้องสืบแล้วครับเลือกหลอดดูดกับกรรไกรอย่างแน่นอนซึ่งจะได้รับไข่ไก่ไปทั้งสิ้นหกฟองมีค่าฟองละห้าคะแนนพร้อมแล้วสิบนาทีสำหรับการทดลองลุยเลยครับ
สิบนาทีนะฮะ
คือทำเป็นแบบเหลี่ยมขึ้นมาใช่ไหม
อืม
อ๋อได้ได้
ทำเป็นนี่อ่า
เอาละครับจะตัดหลอดดูดเป็นท่อนๆตามที่ได้คิดเอาไว้นั่นเองครับมาดูกันครับว่าจะสามารถวางไข่ขึ้นไปได้กี่ฟองกันแน่
ฐานเอาแนวนอนก่อน
ฐานเจ้าแนวนอนก่อนเพราะว่า
ใช่ เพราะว่ายิ่งสูงมันจะยิ่งแกว่งครับ
แหมน้องๆนี่ก็เลือกที่จะวางไข่ในแนวนอนครับและก็ทำได้จริงๆซะด้วย
วางไข่ได้แล้วหนึ่งฟองง่ายๆครับ
นะตัดมาเลยมา
ตอนนี้ห้าคะแนนอยู่ในมือแล้วนะฮะจะเดินหน้าสู่คะแนนที่สิบนะครับแต่ระวังไข่แตกนะครับไม่ว่าจะเป็นในช่วงเวลาไหนก็ตามไข่แตกถือว่าคะแนนก็จะหายไปทันทีนะครับ เอาละครับได้สองฟองแล้วนะครับน้องนัทบอกว่าอยากจะปล่อยมือทันทีเลย
โอเค
แหมนิ่งและไปได้สวยทีเดียวครับมาดูฟองที่สามกันต่อเลย
ตัดเบาๆหน่อยตัดเบาๆหน่อย
โอ้โห น้องนัทกำลังตัดเบาๆอยู่นะครับ ตัดเบาๆไม่ใช่ตัดแบนๆตัดโอ้ โห
โอ้โหเกือบไปแล้วนะครับนี่จะเคลื่อนไหวจะทำอะไรนี่ต้องเบาที่สุดนะครับแหมแล้วตอนนี้ก็ให้น้องนัทมาเป็นคนลองตั้งดูบ้างเลยครับเผื่อว่าจะนิ่งกว่า
จะเดินหน้าต่อหรือจะเอาแค่นี้ครับโอ้ยแตกไหมครับแตกไหมครับแตกไหมฮะ
แต่ไปหนึ่งครับ
แตกไปหนึ่งนะฮะ ฟองนี้ก็แตกด้วยนะโอ้โหสองเลยนะฮะ
โอ้โหอุตส่าห์วางขึ้นไปได้ถึงสามฟองเลยทีเดียวแต่สุดท้ายก็ล้มลงมาจนได้ทำให้เสียไข่ไก่ไปถึงสองฟองด้วยกันเหลือไข่อีกสี่ฟองเท่านั้น
น้องการทำอะไรครับ นั่งไม่หายใจเหรอฮะ
หายใจเบาๆครับ
หายใจเบาๆ โอ้ย
แหมเอาอีกแล้วนะครับวางไข่ขึ้นไปได้ถึงสามฟองแล้วแต่สุดท้ายก็ยังล้มลงมาเหมือนเดิมครับ
สิบห้าแล้วครับเหลือหนึ่งนาทีครึ่งครับ
เอาละครับเหลือไข่อีกเพียงสามฟองสุดท้ายกับเวลาอีกประมาณหนึ่งนาทีครึ่ง
สามสิบวิแล้วนะครับตอนนี้สิบคะแนนครับ ระหว่างนี้อาจจะเหลือสิบวินาทีสุดท้ายให้นับแล้วนะครับ มือสั่นเลยนะครับตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
จะวางอีกทรงนึงแล้วนะครับจะวางอีกทรงนึงแล้วนะครับ
เออยังตัดสินใจจะเอาที่สามฟองเพื่อรับสิบห้าคะแนนจะได้ไหมครับ
นับเลยครับ
สิบเก้า แปด เจ็ด หก
นับเบาๆ
ห้า
เบา
สี่ สาม สองหนึ่งสิบห้าคะแนน
แหมในที่สุดก็เอาจนได้ครับรับไปสิบห้าคะแนนจากการตั้งไข่ได้ทั้งหมดสามฟองซึ่งจะสังเกตเห็นว่าพวกเขาสามารถตั้งได้สามฟองได้ไม่ยากเย็นนักแต่ยังจัดสมดุลได้ไม่ดีพอจึงล้มลงมาแตกไปถึงสามฟองแต่สุดท้ายก็ยังรักษาไข่ที่เหลือสามฟองได้สำเร็จยอดเยี่ยมมากๆครับ ต่อไปมาดูการตั้งไข่ของน้องๆจากสตรีสมุทรปราการกันดูบ้างครับคุณผู้ชมพวกเขาจะเลือกอะไรมาเป็นอุปกรณ์ช่วยในการตั้งไข่มาดูกันครับ
เรื่องหลอดครับ
เลือกหลอดนะครับลุ้นกันกับหลอดนะครับ
เอาละครับเลือกหลอดดูดเหมือนกันมาดูกันครับว่าหกฟองกับสามสิบคะแนนจะได้ไปเท่าไหร่ครับ เริ่มแล้วครับสิบนาทีสำหรับการตั้งไข่และนี่มีแนวคิดว่าจะตั้งไข่ในแนวตั้งครับแหมมาดูกันว่าจะได้ไหม
เพราะว่ามันถ้าเราเอาหลอดมาตัดนะครับเป็นทรงแบบนี้ครับแล้วมันน่าจะสวมหัวได้พอดีเหมือนเป็นหมวก
ครับ
แหมจะใช้การตัดหลอดให้เป็นท่อนๆคล้ายๆกับสตรีวิทยาสามครับแต่จะแตกต่างกันก็ตรงที่การวางไข่ในแนวตั้งนี่แหละครับ
ค่อยๆวางใจเย็นๆไม่ต้องรีบ
โอ้โหนี่เขาบอกใจเย็นๆใจเย็นๆ
จับจับจับไข่ให้ใกล้ที่สุด
โอ้ยตกลงมาครับยังได้นะครับ
ให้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 เอามือเข้าไปใกล้ลูกเลยจะได้ไม่จะได้ไม่ตกแตก
เชิญครับเชิญครับ
จะได้ไม่พัง
ประคองเต็มที่เลยนะครับ
เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว
เบี้ยวนะฮะโอ้ยขนาดประคองไข่แตกหรือเปล่าครับ
ไม่แตกครับ
ยังไม่แตกนะครับ
เอาละครับดูเหมือนว่าวางไข่ในแนวตั้งนั้นจะไม่ได้ผลเลยครับ
ลองลองดู
น้องแซมเริ่มจะคิดว่าวางแนวนอนแล้วนะครับ แนวตั้งรู้สึกลำบากเหลือเกินหลอดมีแค่นี้นะครับไม่มีเพิ่มนะครับ
นี่
โอ้ลื่นเหลือเกินนะฮะ
ยังไงนะ
ทำมันหล่นมาด้าน
ดูดีขึ้นกว่าวางไข่ในแนวตั้งเลยทีเดียวครับมาดูว่าจะได้ไปกี่ฟอง
สองฟองครับ
ทำไม
นี่สองฟองหายใจ
ต่อต่อหรือ
ไม่ทั่วท้องเลยนะฮะ
คะแนน
หรือจะลองทำอีกอันนึงก็ได้
เอองั้นลองลองลองอีกด้าน
ตอนนี้จะเอาแค่นี้ก่อนหรือเปล่าฮะหรือว่า
อันนี้วางไว้ก่อน
วางไว้ก่อน
เดี๋ยวทำอีกชุดหนึ่ง
อีกชุดหนึ่ง
ลองดูก่อน
โอ้ safe safe ไว้ก่อนนะครับ
โอ้โหจะทำอีกชุดหนึ่งครับคุณผู้ชมเผื่อว่าจะได้มากขึ้นและถ้าไม่ไหวนี่ก็ยังมีสองฟองที่ได้ทำเอาไว้แล้วเป็นเครื่องการันตีสิบคะแนนนั่นเองครับ
เอาละครับสองฟองแล้วนะครับโอ้ยโอ้ย
เอานี้เอาแค่นี้แหละ
โอ้โหผิดแผนครับงานนี้เมื่อมีการล้มลงมาก็สะเทือนไปถึงสองฟองแรกที่ตั้งได้แล้วตกลงมาแตกหมดเลยครับคุณผู้ชม
เห็นไหมครับอีกด้านหนึ่งกลายเป็นเสียดายเลยนะฮะ
งานนี้คุณต้องเปลี่ยนแผนเลยนะครับน้องๆเพราะตอนนี้เหลือไข่อีกเพียงสามใบเท่านั้นครับ
เวลากระชั้นแล้วนะครับการวางแผนตั้งสองกองดูเหมือนว่าจะไม่ได้ผลนะครับ
อยู่นี้ เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เอาละครับสามฟองที่เหลืออยู่นี้น้องๆจะตัดสินใจอย่างไรกันครับ
แค่นี้ครับ
แค่นี้นะฮะ นับนะครับสิบ เก้าแปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ได้ครับ
และในที่สุดก็ต้องยอมรับสิบคะแนนไปก่อนนะครับสำหรับสตรีสมุทรปราการเพราะไม่สามารถจะทำได้อย่างที่วางแผนเอาไว้ที่จะตั้งไข่ออกเป็นสองกองเพราะสุดท้ายการสั่นสะเทือนเพียงเล็กน้อยก็อาจจะส่งผลให้เสียไข่ไก่ไปได้ง่ายๆและเวลาที่เหลือน้อยลงพวกเขาจึงตัดสินใจที่จะรับไปเพียงสิบคะแนนเท่านั้นครับ โดยการตั้งไข่ให้ได้ความสูงนั้นจะต้องคำนึงถึงรอยต่อระหว่างไข่แต่ละใบและจุดสมดุลให้ดีที่สุดครับซึ่งหากเราเลือกใช้ดินน้ำมันในการตั้งไข่ก็ให้นำดินน้ำมันมาทำเป็นจุดเชื่อมระหว่างรอยต่อไข่แต่ละใบครับก็จะได้ดังภาพซึ่งการจะตั้งไข่ให้ได้สิบใบนี้จะต้องคำนึงถึงจุดสมดุลให้ดีด้วยนะครับส่วนการใช้หลอดดูดนั้นน้องๆก็มาถูกทางแล้วแหละครับแต่ไม่ควรจะตัดหลอดดูดให้มีความหนาจนเกินไปอีกทั้งจะต้องตัดให้เกิดส่วนโค้งเว้าเล็กน้อยทั้งสองด้านจะช่วยในการวางไข่ได้อย่างดีทีเดียวครับและวิธีนี้ก็จะสามารถวางไข่ได้สูงถึงหกใบเลยทีเดียวส่วนกระดาษทิชชู่นั้นก็เพียงนำ กระดาษมาพันเป็นเกลียว ก่อนจะนำมาขดเป็นวงกลมดังภาพ เพื่อนำไปแทรกระหว่างรอยต่อของไข่แต่ละใบครับ โดยการวางนั้นจะต้องใช้ทิชชู่ไปยัดไว้รอยต่อของแต่ละใบให้แน่น โดยอาศัยน้ำหนักของไข่ที่กดทับลงมา เป็นตัวช่วยทำให้เกิดความสมดุล เพียงเท่านี้ก็จะสามารถตั้งไข่ได้ถึงห้าใบเลยแหละครับ คุณผู้ชมลองสังเกตโครงสร้างตึกสูงเสียดฟ้าดูนะครับ ว่าทำไมตึกเหล่านี้ยังทรงตัวอยู่ได้ แม้จะมีรูปร่างที่แตกต่างกัน วิศวกรมักจะออกแบบโครงสร้างที่มีจุดศูนย์ถ่วงอยู่ต่ำที่สุด พอยิ่งสร้างตึกสูงเท่าไหร่ จุดศูนย์ถ่วงก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ ตามความสูงนั้น ซึ่งถ้าหากเกิดความผิดพลาดแน่นอนเลยครับว่า ตึกเหล่านั้นถล่มลงมาราบคาบอย่างแน่นอนครับ